สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับวันนี้ช่วงลองของอีกแล้วครับนะช่วงลองของวันนี้ผมมีอะไรมานำเสนอนะครับนั่นก็คือเครื่องดูดฝุ่นนะฮะเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อ ที ไอ นะครับเขาบอกว่า หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ นะ ขนาด สิบห้า ลิตรนะครับตัวนี้ดูดน้ำได้นะครับ นะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม บาทนะครับรวมส่งเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับนะ ก็เรามาดูภายในกันเลยครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างให้มาหนึ่งชิ้นก็คือตัวนี้ นะ หัวถูพื้นนะครับหัวดูดพื้นนะครับนะ สายนะครับให้มาประมาณ ประมาณหนึ่งไม่ถึงวาดีนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะ แล้วก็ อ่า นะ อันนี้ก็บอกว่าแถมนะครับแถมหัว หัวถูพื้นต้องเรียกหัวถูพื้นดิใช่ไหมมีผ้าด้วยนะครับนะหัวถูพื้นนะครับ อีกหนึ่งตัวนะ ยกตัวมันออกมา ไม่หนักเท่าไหร่นะครับนะน้ำหนักค่อนข้างใช้ได้เลยเบาดีนะครับ นะ นะท่อนะครับ ท่อ เอแล้วไอ้เจ้าไอ้นั่นล่ะครับหัวแหลม อ๋อ นี่นะครับเขามันจะมีด้านหนึ่งที่เล็กกว่าด้านปกตินะฮะใส่ปุ๊บ นะครับ ก็ ด้านนี้ดิปึ๊บ เดี๋ยวเรามาเปิดภายในกันดูนะครับ เนื้องานก็ดูค่อนข้างใช้ได้นะครับนะเป็นพลาสติกเกรดใช้ได้นะแต่ไม่รู้พันสามร้อยวัตต์จริงไหมนะครับนะ นี่ครับ กองแบบนี้นะครับ อ่าถอดออกได้แบบนี้นะไม่รู้ว่า refill นี่ซื้อที่ไหนได้นะครับ น่าจะใน Lazada แหละครับอันนี้ นะ มาดูของภายในที่เขาแถมมานะครับนี่ อุปกรณ์ภายในมัน นะครับหนึ่งคู่มือครับ ใบรับประกันนะ แล้วก็ตัวกรอง นี่หัวน้ำหัวหัวล้างนะครับหัวล้างแปรงนะ นะครับหัวดูดน้ำ ตัวปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ แล้วก็น็อตครับ เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ขานะครับนะฮะ เรามาใส่ขาก่อนเลยนะครับ วิธีใส่ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ นะใส่เข้าไปเลยตรงๆนี้ครับ ไม่ต้องขันน็อตไม่ต้องอะไร เนื้องานก็ก็ใช้ได้ครับ ถึงจะบางไปนิดแต่ก็โอเคครับนะ อ่า สายไฟนี่ให้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับประมาณสักสามเมตรได้มั้งครับ เดี๋ยวเรามาลองดูดในรถกันนะครับว่าดูดแล้วประสิทธิภาพจะเป็นยังไงแรงดูดเยอะขนาดไหนนะครับนะ เดี๋ยวผมดูดอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะครับไม่ใส่หัวเนี่ยนะ หลังจากการใช้งานเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่ามันร้อนมันอะไรบ้างไหมนะ ครับใช้งานผมใช้งานไปพักนึงแล้วนะครับนะ ก็ฟิลเตอร์ก็ดำพอสมควรนะครับ นะแต่ความร้อน ค่อนข้างเย็นเลยครับนะไม่มีความร้อนเลยนะ ถือว่าใช้ได้ครับนะแต่จริงว่าสายมันสั้นไปนิดนึงนะครับนะสายค่อนข้างสั้นเลยนะเวลาทำงานค่อนข้างลำบากนิดนึงเวลาเช่นดูดในรถเนี่ยมันมันเดินได้ไม่ถึงนะครับนะก็สรุปว่าโอเคครับผ่านนะตัวนี้นะครับกับสนนราคา หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับใน Lazada Shopee มีนะครับนะขอบผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วด้านล่างนะครับขอบคุณครับ